สำหรับพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ 2 เปิดด้วยคู่รอบ 6 โมงครึ่ง โดยทางไบรตันนะครับซัดนาทีบาปเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด2-1 เป็นแดนนี่เวลเบกยิงประตูให้ไบรตันขึ้นนำก่อน ในนาทีที่ 60 นะครับทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามตีเสมอได้จากอามัดดิเยโลจนมาถึงในนาทีที่ 90 บวก 5 ไบรตันนะครับมาได้ประตูชัยจากชูอัลเปโดขึ้นนำเป็น2-1 ส่งผลให้เจ้านกนางนวลนะครับเก็บไปแล้ว 6 คะแนนเต็ม ส่วนปีศาจแดงมี 3 แต้มเท่าเดิม ทีมผู้ชนะอย่างไบรตันนะครับมีสถิติไม่แพ้ 2 เกมแรกมา 4 ฤดูกาลติด นับตั้งแต่ฤดูกาล 2021-2022 จากผลงานคว้าชัยชนะ 2 นัดติดทำให้ฟาเบียน เฮอร์เซเลอร์เป็นผู้จัดการทีมที่น่าจับตามองอย่างมาก หลังทำทีมให้สู้กับแมนยูไนเต็ดได้อย่างสนุกสูสีสำหรับการทำประตูของแดนนี่เวลเบกนะครับในเกมนี้กลายเป็นประตูที่ 100 ในอาชีพการค้าแข้งของเขา โดยทีมที่เขาทำประตูให้มากที่สุดนะครับก็คืออาร์เซนอล 32 ประตูที่2นะครับก็คือแมนยูไนเต็ด 29 ประตู ส่วนทำประตูให้ไบรตันนะครับณขณะนี้จะอยู่ที่ 28 ประตู และสามารถยิงได้ 2 นัดติดต่อกันจากเกมแรกที่บุกไปชนะเอฟเวอร์ตัน 3-0 รวมไปถึงการทำประตูใส่ทีมเก่าของตัวเองอย่างแมนยูไนเต็ดนะครับซึ่งแดนนี่เวลเบกยิงไปแล้ว 6 ประตู อีกหนึ่งนักเตะนะครับของไบรตันที่มีผลงานน่าสนใจก็คือบิลลี่กิลมอร์ซึ่งมีสถิติชนะการดวล 5 ครั้ง เข้าสกัด 2 ครั้ง และผ่านบอลในพื้นที่สุดท้าย 7 ครั้ง 100% ไม่พลาดเลยนะครับมากกว่าผู้เล่นทุกคนของไบรตันในครึ่งแรก ไบรตันนะครับมีสถิติที่ทำได้ดีกว่าแมนยูในช่วงหลัง โดยชนะไป 4 เกมจาก 5 เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกโดยชัยชนะครั้งเดียวของแมนยูไนเต็ดนะครับเกิดขึ้นในนัดสุดท้ายของฤดูกาล 2023-2024 ส่วนฝั่งผู้แพ้อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับถ้าหากเทียบกับผลงานของทีมในกลุ่มบิ๊กซิกด้วยกันจะพบว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับคือทีมเดียวที่ไม่สามารถทำสถิติชนะรวด 2 เกมแรกของฤดูกาลได้เลยตั้งแต่ฤดูกาล 2018-2019 ก่อนเข้าสู่เกมนี้นะครับแมนยูไนเต็ดมีอัตราเปอร์เซ็นต์การแพ้สูงถึง 43% จาก 14 นัดที่เคยเจอกับไบรตันในเกมพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นอัตราการแพ้สูงที่สุดต่อคู่แข่งอย่างไบรตันและในนัดที่ 15 นะครับก็เพิ่มสูงถึง 47% โดยการเจอกันทั้งหมด 15 นัดในเกมพรีเมียร์ลีกซึ่งแมนยูนะครับแพ้ไป 7 เกม ส่วนสถิติของผู้จัดการทีมนะครับอย่างเอริกเทนฮากกับการคุมทีมแมนยูไนเต็ดเจอกับไบรตัน 5 นัดหลังสุดนะครับ ปรากฏว่าแพ้ไปถึง 4 นัด และชนะแค่ครั้งเดียว และแมนยูนะครับเป็นทีมที่เสียประตูช่วงทดเจ็บแล้วแพ้มากที่สุดถึง 6 เกมในรอบ 2 ปี แล้วมีสถิติต่อนะครับว่าถ้าหากแมนยูไนเต็ดไปเล่นเกมเยือน แล้วเสียประตูขึ้นนำก่อน และไม่สามารถกลับมาชนะได้ ซึ่งในเกมนี้กลายเป็นเกมที่ 14 ของแมนยูที่ไม่สามารถพลิกกลับมาชนะได้ ก็คือแพ้ไปทั้งหมด 12 เกม เสมออีก 2 การเสียประตูท้ายเกมนะครับเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่เป็นมาตลอดนะครับของแมนยูไนเต็ดในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะในยุคของเอริกเทนฮากซึ่งเจ้าตัวนะครับยอมรับว่าเป็นปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไข การเปลี่ยนตัวของเอริกเทนฮากในเกมนี้นะครับถือว่าสร้างข้อสงสัยให้กับแฟนๆของปีศาจแดงอย่างมาก แม้ว่าจะมีหลายครั้งนะครับที่เขาเปลี่ยนตัวแล้วเห็นผลดีชัดเจน แต่เนื่องจากเขานะครับได้ทำการถอดบรูโน่ผู้เล่นคนสำคัญออกจากทีมในนาทีที่ 79 ทั้งๆที่เกมนะครับยังเสมอกันอยู่ ซึ่งเมื่อถอดออกไปเกมของแมนยูนะครับที่ไม่ค่อยจะดีอยู่แล้วกลับแย่ลงไปกว่าเก่า พวกเขานะครับถูกไบรตันขึงอย่างต่อเนื่อง เพราะหาโอกาสแย่งบอลและเอาบอลไปครองไว้ไม่ได้ เนื่องจากไม่มีตัวเก็บบอลอย่างบรูโน่อยู่ในสนาม การจะเปลี่ยนนักเตะคนสำคัญอย่างบรูโน่ออก จริงๆแล้วนะครับเทนฮากควรจะรอให้ทีมเป็นฝ่ายนำหรือนำขาดจนไม่มีอะไรแล้วก่อน เพราะว่าในทีมตอนนี้ยังไม่มีนักเตะคนไหนที่ทำหน้าที่ได้ดีเทียบเท่าบรูโน่ในตอนนี้บรูโน่นะครับมีสถิติสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษของคู่แข่งถึง 4 ครั้ง สร้างโอกาสทำประตู 3 ครั้ง มากกว่าผู้เล่นคนอื่นๆของแมนยูไนเต็ดที่ลงสนามในเกมนี้ก่อนจะถูกเปลี่ยนตัว มาคัส แรดฟอร์ดนะครับยังคงเล่นเหมือนเดิม เหมือนนักเตะที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจ เขามักจะเลี้ยงไม่ผ่าน และทำบอลเสียอยู่เสมอ ทำให้เกมรุกของแมนยูยังไม่ลื่นไหล แต่เมื่ออเลฮันโด กานาโชลงมา เกมรุกทางฝั่งซ้ายของแมนยูไนเต็ดก็ดีขึ้นอย่างชัดเจน ซึ่งเราจะเห็นได้ว่ากานาโชนะครับมีจังหวะที่หลุดเข้าไปทำประตูได้ แต่กลับโชคร้ายที่บอลไปโดนเซิร์กซีที่ล้ำหน้าอยู่เข้าประตูไปเสียก่อน ไม่อย่างนั้นผลการแข่งขันอาจจะออกมาอีกหน้าหนึ่งก็ได้ เราจึงอยากเห็นกานาโชนะครับลงเล่นเป็นตัวจริงในตำแหน่งปีกซ้ายแทนแรดฟอร์ดในเกมต่อไปที่จะเจอกับลิเวอร์พูล มีอีกประเด็นนะครับที่แฟนบอลปีศาจแดงเห็นนะครับก็คือต้องมีหน้าเป้า ในเกมแรกนะครับแมนยูไนเต็ดเอาตัวรอดมาได้จากการทำประตูช่วงท้ายเกมของเซิร์กซี แต่อะไรแบบนั้นนะครับมันคงจะไม่ได้เกิดขึ้นในทุกๆเกม การที่พวกเขานะครับไม่มีกองหน้าตัวเป้าทำให้ในกรอบเขตโทษนะครับมันเคว้งคว้าง และทำให้โอกาสจบสกอร์ของทีมนั้นนะครับมีน้อยลงไป โดยเอริกเทนฮากไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นจากเกมที่เจอฟูแล่ม โดยที่เขายังใช้บรูโน่ แฟร์นันด์สและเมสันเมาท์ผลัดกันเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าอยู่เหมือนเดิม ไม่ได้ส่งกองหน้าอาชีพอย่างโจชัวเซิร์กซีลงสนามตั้งแต่ต้นเกม โดยในเกมนี้นะครับแมนยูไนเต็ดมีโอกาสยิง 11 ครั้ง ตรงกรอบ 4 ครั้ง ซึ่งน้อยกว่าไบรตันที่ยิงไป 14 ครั้ง ตรงกรอบ 5 ครั้ง